สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีนะครับ มื้อนี้หมอรวยมีโอกาสขึ้นมาถวายนวดพระอาจารย์บุญมีนะครับ อยู่เทิงอำเภอภูพานเด้อนะครับ ที่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์เด้อนะครับ พอดีในงวดก่อนหมอรวยได้จับปิงปองนะครับ หน้าองค์ปฐมนะครับ หมอรวยจับได้ 506 นะครับ เลขออก 50 ตรงๆ เด้อนะครับ สำหรับแนวทางที่หมอรวยมาอธิษฐานขอองค์พระปฐมนะครับ ในมื้อนี้มีโอกาสดีนะครับ ได้มาขอองค์พระปฐมคือเก่านะครับ ได้มาถวายนวด ก็เลยจะขอเลขต่องวดให้เลยนะครับ สำหรับแนวทางโชคลาภเนาะครับ ที่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์องค์พระปฐมนะครับ พี่น้องเอฟซีผู้ใดมีโอกาสก็สามารถขึ้นมาขอแนวทางองค์พระปฐมนะครับ ที่อำเภอสังฆ้อนะครับ อำเภอสังฆ้อ จังหวัดสกลนครเฮานะครับ กับรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์นะครับ ตรงข้ามวัดนี่จะมีรอยพุทธบาทด้วยนะครับ ผู้ใดอยากมาจับปิงปอง ขอโชคขอลาภก็เชิญแวะเวียนมาที่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์เด้อนะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวหมอรวยพาไปเสี่ยงโชคกันอีกครั้งนะครับ ครับ องค์พระปฐมใหญ่เด้อนะครับ ให้ผู้ใดมานะครับ ก็จะเห็นองค์เพิ่นเด่นตระการนะครับ งามนะครับ ท่ามกลางหลังภูพานนะครับ หลังเขาภูพานเท่านี้นะครับ จะมีองค์พระหลายนะครับ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์นะครับ อยู่รอบองค์ปฐมนะครับ นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เราสามารถมาขอโชคขอลาภนะครับ มาไหว้สักการะองค์พระปฐมนะครับ แล้วก็มีไหเงินไหทองเด้อพี่น้องนะครับ อยู่หน้าองค์ปฐมนะครับ ในงวดก่อนหมอรวยก็จับตัวนี้แหละพี่น้อง ที่มีโชคนะครับเนาะ นะครับ <laughs> นี่นะครับพี่น้องนะ เอามาเบิ่งกันเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ โอ้ สัตว์มะขาม ขามหวานมาครับ มะขามหวานมา หวานตา โอ้ย หวานตาว่าปานใดแล้วเนาะ ขามนะครับ อยู่ข้างองค์พระปฐมเด้อนะครับ เนาะ ซื้อเขาก็บ่แซ่บได้ไหม บ่คือสดๆ ใหม่ๆ เนาะ
แม่น
นะ ดูพี่ น้องเห็นนะครับ เดี๋ยวนี้ทางญาติโยมนะครับกำลังต้อยบักขามไปจะเก็บ ไปทำกับข้าวถวายพระอาจารย์เนาะครับเนาะ นะครับ เพื่อได้ไว้ถ้าประกอบอาหารนะครับ สำหรับเก็บบักขามนะครับ อยู่ใกล้องค์พระนี่แหละนะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะไปขอโชคลาภอีกเด้อนะครับ ดูวิธีการสั่นเลยครับ โอ้ย จะงามนะครับ ซ่อมเป็นข้าวหวานนี่เนาะ <laughs> เสร็จหมอรวยแล้วก้อนหมูชิมเนาะ ครับ อ่ะ นะพี่น้องนะครับ เรามีการปั้นองค์พระนะครับ ขัดองค์พระเนาะนะครับ พระพุทธรูป เชิญมาแวะเวียนนะครับ เด้อนะครับ มาไหว้องค์พระขอโชคลาภเนาะนะครับ เดี๋ยวหมารวยพาอธิษฐานขอเลขนะครับ ปิงปองอีกคือเก่านะครับ เพื่อได้ตัวเลขต่องวดด่วนๆเลยนะครับเนาะ วัตถุมันก็สง่างามนะครับ อยู่ท่ามกลางภูพานนะพี่น้องนะครับ ผู้ใดมีโอกาสแวะเวียนนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ มีคนถืกเลขนะครับ องค์พระปฐมนะครับ หลายต่อหลายคนนะครับ สูงสุดนี่ หรือล่าสุดนี่ 500,000 นะครับ มาบนไข่ 500 หน่วยนะครับ ล่าสุดนี่หมารวยก็ขอรางวัลที่ 1 ไว้นะครับ บ่ถืก แต่ว่าก็เข้า 50 นี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมการอธิษฐานขอนะครับ โชคขอลาภจากเลขปิงปองนะครับผม ช่องมาหัน ว่าเลขออกขาอยู่อาจารย์ เอฟซีว่าเลขออกอยู่ขาอาจารย์ เออ เขาว่าเขาเห็นนั่น ไอ้เลขอยู่ขาอาจารย์ 50 เมื่อกี้กำลังถ่าย ลืมกดถ่าย อุตส่าห์สัมภาษณ์อาจารย์อย่างดี
บ่
<laughs> มีเอฟซีเพิ่นว่าอันมีโชคนำพระอาจารย์ ว่าเห็นเลขอยู่ขาอาจารย์ 05 ว่าซั่น
โอ้
<laughs> นี่วะ เนี่ยอาจารย์
โอ้ย ลวดโฟงใส่ตัดหญ้า
โอ้ บ่ได้ใบเลขเนาะอาจารย์
บ่ บ่ได้ใบเด้
ลวดโฟงใส่นะครับ
ลวดโฟงใส่
ครับผม ให้ผู้ใดสังเกตที่จำพระอาจารย์ได้นะครับ พระอาจารย์ที่เพิ่นซอยเด็กน้อยเกิดอุบัติเหตุหน้าวัดนะพระอาจารย์ ตอนนั้นอาจารย์ก็ตัดสินใจไปซอยแบบบ่ได้คิดหยังเลยเนาะอาจารย์ ไปแบบเร่งด่วนเลย ไปงัด แม่เพิ่นมาเข้าฝันจักเทื่อเดียวอาจารย์
บ่
แต่ว่าช่วงใหม่ๆก็เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่ใหม่ๆ หมาหอนอยู่
หมาหอน
แม่น
ก็เสียวเติบอยู่เนาะอาจารย์เนาะ เกิดอยู่หน้าวัดนี่นะครับ เดี๋ยวอยู่แถวๆนี้แหละครับ หน้าวัดนี่นะ เด็กน้อยรอดนะอาจารย์นะครับ แม่น ก็พอ เห็นปะ แม่น แต่ว่าภรรยาเสียชีวิต
แม่น
ช่วงใหม่ๆก็หมาหอนดีอาจารย์ว่านะครับ แต่บ่กล้านอนผู้เดียวพุ่นละอาจารย์ว่า <laughs> ตอนนั้นหมอรวยก็มาดูกับใครอยู่ได้นอนเป็นหมู่อาจารย์นะครับ เอานะครับ งวดนี้ก็กราบรบกวนสักวัน ควรอาจารย์ท่านนี้แหละครับผม
สาธุ
แต่ว่าเบิ่งช่างมันกำลังต่อยบักขาม ต่อยบักขามนะครับ เพื่อว่าใส่เฮ็ดกับข้าวนะครับ เพื่อกับข้าวให้ครูบาอาจารย์เพิ่นฉันนะครับเนาะ เดี๋ยวตัวเลขขึ้นให้เด้อนะครับ ตัวเลข งวดนี้แปลกเลยแม่อ้อย มาแปลกงวดนี้ งวดนี้มาแปลกจับปิงปอง ได้แต่ตัวเก่าไหม
โอ้ย โจ้ฝันเห็นแล้ว
ฮะ
โจ้ฝันแล้ว
เจ้ มันเริ่มมีตัวเดียวกันบ่นะครับ
นี่มันก็สิมี 6 กันแล้ว มี 6 มี 0 กันแล้ว
เอ้า เจ้ หมอรวยอันจับปิงปองได้ว่าหันได้ 961 ไหม แล้วก็ 61 อีกคือเก่า แล้วก็ 16 อีกไหม
นั่น
เออ แปลกแท้
เพิ่นนี่ เพิ่นฝัน
โอ้
เดี๋ยวเขาไปสัมภาษณ์เพิ่นเองเหรอ
เจ้ อ๋อ เนาะ แม่อ้อยแล้วว่าเล่าบ่ถึงเนาะ เดี๋ยวค่อยจะค่อยถามเพิ่นเบิ่งนะครับ เด้อนะครับ
ถามผู้ฝันเหรอ
เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดครับ 60 บ่
อ๋อ น่าจะเป็นมี 0 อยู่แล้วล่ะ
มี 0 เนาะ เพิ่นว่ามี 0 นะครับเนาะ
แม่น
เดี๋ยวค่อยถามรายละเอียดนะครับ แต่ว่าเฮาก็เอาเลขเฮานี่ละนะครับ
แม่น เพิ่นยังบ่มา เพิ่นจะไปในเมืองมั้ง เดี๋ยวก็มา
ครับผม
ผู้สัมภาษณ์เพิ่น เขายังบ่ได้
ครับผม เอานะครับ เลของค์พระปฐมเด้อนะครับ งวดนี้หมอรวยจับได้นะครับ 961 นะครับ แล้วก็จับได้ 16 นะครับ ก็ถือว่าเลขซ้ำกันเนาะ ก็น่าสนใจสำหรับเลขงวดนี้เด้อนะครับ พี่น้องเอฟซีผู้ใดมักนำก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับเลของค์ปฐมงวดก่อนหมอรวยก็ขออยู่นี่ล่ะ ได้ 506 เนาะนะครับ ออก 50 ตรงๆ นะครับ พี่น้องเอฟซีท่านใดผู้ใดไกลมานะครับ ผู้ใดผ่านมานะครับ อยากมาไหว้องค์ปฐมมาขอโชคลาภก็เชิญเรียนเชิญนะครับเด้อนะ มาทำบุญกับพระอาจารย์เพิ่นเด้อนะครับ พอได้ซอยพระอาจารย์สร้างมณฑปนะครับ ตรงข้ามวัดมีรอยพุทธบาทเด้อนะครับ สามารถไปร่วมสร้างมณฑป ร่วมทำบุญมาจับโชคนะครับ หาได้เงินแสนกับเพิ่นนะครับ ผู้ใดโชคดีผู้ใดผ่านมาก็ลองมาแวะเวียนเด้อนะครับ พิกัดคือวัดพุทธบาทน้ำทิพย์นะครับ อำเภอภูพานเนาะนะครับ เฮาขึ้นมาหลังภูเฮาจะเห็นเลยนะครับ องค์ใหญ่สะดุดตานะครับ มากก็สะดุดตาเลยนะครับ สำหรับองค์รอยพุทธบาทน้ำทิพย์นะครับ คือตรงข้ามวัดนี่แหละนะครับ มีรอยพุทธบาทนะครับ ส่วนชื่อวัดนี่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์เด้อนะครับ มาร่วมทำบุญ มาร่วมไหว้พระนำกันนะครับ หรืออยากจับปิงปองเพื่อเอาไปเสี่ยงโชคนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนเด้อนะครับ มาทำบุญนำกัน เอาโชคๆ มันๆ ครับ สวัสดีครับ